นี่เป็นไงทุกคน ภาพโคตรชัดอะครับ ดูดิ ภาพชัดเกิน หลายคนคงเคยประสบปัญหาภาพ Roblox ไม่ชัด ภาพใน Roblox ไม่ลื่นสำหรับในมือถือนะ วันนี้ผมมีทางแก้ทุกคนครับ ก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ หลายคนนะครับคงจะเคยประสบปัญหานะครับ ภาพ Roblox ในมือถือไม่ชัดไม่ลื่นนะครับ วันนี้นะครับผมมีวิธีแก้ทุกคนนะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำให้ภาพใน Roblox ของมือถือเนี่ยชัดแล้วก็ลื่นขึ้นนะครับ แบบชัดแบบชัดแบบชัดเกินอะชัดไปอะเออนะอืมก็วิธีแรกนะครับ ให้ทุกคนทุกคนต้องมี Roblox ก่อนนะครับนี่ทุกคนต้องมี Roblox นะครับ ถ้าไม่มี Roblox มันจะทำไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับให้ทุกคนกดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่ามือถืออะพอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทำวิธีนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเนี่ยทุกคนยังไม่ถ้าเกิดทุกคนยังไม่เป็นเหมือนผมนะ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ นี่แล้วก็เข้าไปที่อันนี้ของผมกดไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ยก็ให้ทุกคนเข้าไปที่ตั้งค่ากดไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่าหมายเลขบิวนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แตะไปทั้งหมด เจ็ด ครั้งด้วยกัน พอแตะเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเด้งมาที่หน้าตั้งค่านะครับ อ่าพอเด้งเข้ามาหน้าตั้งค่าใช่ไหมก็มันจะขึ้นคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงมาเลย เลื่อนลงมาตรงคำว่าความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยปรับตามผมเลยนะ นี่ให้ทุกคนปรับตามผมเลย เอาสักประมาณหกร้อยเก้า หกร้อยสิบไปหกร้อยสิบอ่ะปรับไปนะครับ โอเคพอปรับเสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าจอเราก็จะเป็นอย่างนี้นะ หลังจากนั้นทุกคนเข้าไปที่ Roblox เลยนะครับ โอเค โอเคครับ ก็หลังจากที่เราเข้ามาใน Roblox แล้วนะครับผมนะ แล้วก็วิธีที่จะทำให้มันลื่นนะครับ อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะทำตามไหมนะ ในส่วนของไอ้พอปรับหน้าจอแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมือถือใครที่ลื่นอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องปรับก็ได้นะครับ แต่ถ้ามือถือใครที่เป็นแบบรุ่นเอ่อเก่าๆนะครับผมนะยังไม่แรงก็แนะนำให้ปรับตามผมนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่จุดสามจุดนะฮะ แล้วก็ไปที่ setting แล้วก็เข้าเข้าไปทำเข้าไปตรงคำว่า privacy นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามาตรง privacy แล้วนะครับผมนะ ให้ทุกคนกดไปที่ตรงคำว่า contact setting นะครับ ตอนแรกมันจะอยู่ที่ default ใช่ไหม ก็ให้ทุกคนปรับไปที่ off นะครับ นี่ พอปรับ off เรียบร้อยเนี่ย มันก็จะทำให้ลื่นขึ้นนะครับผมนะ แต่ผมขอไม่ปรับแล้วกันนะครับ เพราะว่ามือถือผมแรงอยู่แล้วเนาะ โอเค พอปรับอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทุกคนเลือกมาสักแมปหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเป็นแมป map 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 นี้แล้วกัน นี่ Roblox High School สอง นะครับ โอเคครับ พอหลังจากที่เราเข้ามาในเกมนะครับ ก็ทุกคนปรับไปตรง graphic mode นะครับ เป็นเอ่อ manual นะครับผมนะมัน manual หรือ manual อะไรสักอย่างนะครับมันมัน manual เออ manual นะครับ ตอนแรกทุกคนอาจจะอยู่ที่ automatic นะครับว่าทุกคนปรับไปที่ manual นะครับ แล้วก็ตรง graphic quality นะครับ ก็ทุกคนปรับไปที่ หนึ่ง อันก็ได้นะครับ หรือว่าจะปรับเต็มนะครับผมปรับแค่อันเดียวพอนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองเข้าไปในเกมดูนะครับ ว่าภาพมันจะชัดแค่ไหน โอเค นี่ นี่เป็นไงทุกคน ภาพโคตรชัดอะครับ ดูดิ ภาพชัดเกินนะครับ เนี่ยภาพโคตรชัดอะเหมือนในคอมเลยอะเออ เหมือนใน พี ซี เลยนะ เนี่ยภาพชัดมากนะครับ ถ้าเกิดเข้าไปอยู่ใน map ที่แบบกราฟิกสวยๆนะ บอกเลยเลยว่าสวยแบบสวยมากในมือถืออะนะ แต่ถ้ามือถือใครที่ไม่ค่อยแรงมันก็อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับผม นี่ เห็นไหมยังสวยอะ map สวยเกินนะครับ โอเค นี่เลยขับรถเพื่อน เอาขับไม่ได้ โอเคเดี๋ยวผมลอง test อีก map ให้แล้วกันนะ โอเค ตอนโหลดเข้ามามันก็จะกระตุกนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ อันนี้มันกระตุกไป มือถือผมจะรับไม่ไหวหรือเปล่านะครับ โอเคผมขอปรับอันนี้เป็น auto แล้วกันนะครับ เพราะว่ามือถือผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะ นี่อ่ะดู เป็นไงทุกคน ภาพสวยขึ้นไหมเนี่ยเหมือนในคอมเลย แบบชัดแบบชัดเกินนะครับ แต่มือถือผมมันอาจจะไม่แรงมากนะครับ มันก็เลยดูกระตุกนะครับ นี่เป็นไง สวยเกินนะครับทุกคน แสงสีเสียง เอ้ยไม่ใช่ เมา เอ้ย เงา เอ้ย ถูกแล้ว เออ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ หรืออยากให้ผมสอนอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ไปละบ๊ายบาย
ฉันมีเวลามากมายแต่ไม่มีให้เธออ๋อใครแล้วมันจะดีเท่าเธอจะมีผู้คนมากมายแต่เขาก็ดีไม่เท่ากันอ๋อฉันคงยังไม่มีเท่ามันฉันอยู่ในโลกที่วุ่นวายไม่มีผู้คนให้ไว้ใจเอ้ยฉันแนะนำเธอเลยเอาไว้ไกลคำพูดคำจาย้ำชัดเจนก็เธออย่าเอาไปขายไกลแต่ใจเธออยากจะขายก็ขายไปฉันมี